สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กสิว่านแหนะครับ ถือว่าอาบน้ำเหรียญยำแรงครับ น้ำไหลครับ จักสิได้ปะได้เนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง สถานที่กันครับ นี่ครับ สถานที่โดยรวม ฝนตกไหมฝนเล็งน้ำไหลครับ เล่นน้ำยำแรงครับพี่น้องตอนนี้4:30นะครับ4 โมงแรงครึ่งๆ กสิจวดแถวนี้แหละครับ วานเหรียญซื้อเราพี่น้อง มาลุยกันครับนี่แหละแหเฮา ใส่สายกระไดพร้อม จวด ออกแรกครับ ปลาสลิด แม่ใหญ่เติบ ดอกแรกครับ ปลาสลิด นี่ครับเมียใหญ่เติบนี่พี่น้องเนาะคุณนะ สลิดไข่นี่ครับ โอ้ คุณนะ นี่ปลาสลิดปลาสลิด เอาละ ดอกสองครับ สลิดอีกแล้วพี่น้องสลิดอีกแล้ว โอ้ได้ไปเข็งน้ำพี่น้องครับ สลิดกับไปเข็งน้ำไหลแห้งครับ ค่อยๆเจาะเอาสิละครับ นี่อันเก่า สลิด กำลังวานครับ พอได้กินเลี้ยง พี่น้องครับปลาติดเบ็ด ได้
ยามเบิ่งกันนะ
ฮะ
ปลาจอ
โอ้ เอ๊ะ
ปลาจอย่อย
ตัวน้อย
ย่อยก็ย่อยอีหยี
โอ้ยใหญ่ยักษ์เงี้ยเนาะ ช้ำของ โอ้ยน้อยกว่าของผู้ใส่ตัวนี้
น้อยกว่า
<laughs> เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยลมได้ เอาแหกมานแล้วนะครับ
น้อยย่อยอีหยี
น้อยอีดี
ปล่อยให้มันใหญ่
บ้านแหต่อครับพี่น้องครับ งามดีเลยล่ะ
เออ มันพูดมันถึงน้ำดำดิ
ได้
น้ำค้ำดิ
บอกคุณ บอกข้างหัว
นักป่า ปลานิลตัวใหญ่ๆ
ได้อีได้หรอ อันไหน
สลิดตัวบักเอฟ ตัวละมีแล้วเขาขายโลละ
ลอยเลย
300-400หมดแล้ว
ว้า ไม่ ดอกนี่ล่างแหครับ ที่ไฟป่าบอกเหรอ
<laughs> ลูกแห
ลูกแหพี่น้องเลย มันก็คือเนาะ ก็ยังป่ามันหมุนน้ำ ตีนแหก็ลอย ก็คือทางพุ่น
นี่ได้
ได้อยู่ได้อยู่เก่งบ่
แข็ง
เก่งพี่น้องเก่งแหบ มันแหย่ำปลาละน้ำไหลที่ละ เด้อล่ะ โอเคครับ
ได้มาหนึ่งซบ
พี่น้อง ก็ได้มกหมอเอา ขอเด้อปูเด้อ
นั่นมาแล้วมันสิติด ข้าวน้ำข้าว
ฮะ ทนอยู่ อันน้อย
คือบ่
นิดๆหน่อยๆ
หน่อยๆ
โอ้เขาขี้เดือดนี่ละอยู่
ปลาสลิดสัก 4-5 ตัวใหญ่ๆโอ้
เดือด
ใครแน่
ขี้เดือดอะไร
มีแต่ปลากี่เดือด
สลิดเงียบเลยก็คือทางปุ่น โอ้ยมันอยู่ข้าง
ติด
โอ้
คือบ่
เดือด ปลาบ่เขาเข้า สิ้นหวังที่วังตะไคร่แล้ว โอเคค่ะ โอ้เลิก
โอ้ยบักหอยจับบ่เห็นบักหอยฉันมีก็ต้องกินดีๆเนาะ
น้ำมันหลายพอละวานล่ะ
ไม่บักหอยจับเลยกินกินแต่เดิน หอยจูบบ่ จับไม่จักตัว
เงียบแต่น้อพ่อเอ้ย
โอ
น้ำมันเลิกบ่
้
แม่ลงมาท่านบ่
แสดงเอาไม้ไผ่ให้ไป
ฮะ
ไม้ไผ่ลงให้บักหอยเกาะ
แม่ลงมาท่านบ่พี่น้อง เลิกเติบเด้
เด้
เงียบแต่เนาะ
ไม่มีหอยสัก เออ คือบ่อนยุ่มยำยุ่มยำอยู่
บ่เขา ว่า